ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเดี๋ยวจะมาสอนเพื่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่มีสิทธิ์เยอะๆนะทุกคนแล้วก็ไม่อยากกดนะทุกคนมันเปลืองนะทุกคนมันกดแบบนี้แหละนะทุกคนโดยอัตโนมือนะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาสอนเพื่อนนะครับสำหรับใครที่อยากใช้นะครับแอปคลิกอัตโนมัตินะครับตัวนี้เราปล่อยทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ให้มันกดคลิกเองนะทุกคนเราก็สามารถรับเงินได้แค่รอเท่านั้นเราสามารถตั้งเวลานะทุกคนในการรับได้ว่า คลิกเท่าไหร่นะทุกคนรอกี่นาทีถึงคลิกนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนเพื่อนละกันสำหรับใครที่อยากใช้นะทุกคนบางครั้งมี50ครั้งแบบนี้หรือ50สิทธิ์แบบนี้ไม่อยากกดคลิกทุกคนมันเปลืองนะทุกคนเสียเวลานะทุกคนทิ้งมือถือไว้ก็สามารถรับเงินเข้าโทรศัพท์ได้นะมาดูกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากใช้สำหรับแอปคลิกอัตโนมัติหลังจากที่เพื่อนๆทำการกดคลิกเข้ามานะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตนะครับจะมีคำว่าแอปคลิกอัตโนมัติแล้วก็มีเมนูมากมายตัวนี้นะครับเพื่อนๆอย่าไปแตะนะครับกดคลิกแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะทุกคนแล้วก็กดไปที่ True Money Wallet ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับมันจะมีการอนุญาตนะทุกคนในตั้งค่าอยู่เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับคงใช้งานเป็นแหละนะทุกคนตัวนี้นะก็จะเป็นการแค่คลิกเปิดนะทุกคนเปิดใช้งานเท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำการใช้งานได้แอปคลิกอัตโนมัติก็ทำการกดคลิกเริ่มต้นได้เลยนะ หลังจากที่เพื่อนๆทำการกดคลิกเข้ามาในแอป True Money Wallet นะครับเพื่อนๆกดเข้าไปที่หน้ากิจกรรมของ True Money Wallet ให้เรียบร้อยนะตัวนี้นะครับต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับมันอาจจะไม่แน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับเน็ตของเพื่อนๆนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับมือถือของเพื่อนด้วยนะครับบางคนก็อาจจะเครื่องเร็วเครื่องช้านะครับตรงนี้เพื่อนๆต้องตั้งเวลาเอาเองนะทุกคนมันอาจจะเคลื่อนประมาณ 1-2 วินะมาดูตัวแรกกันนะครับก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนสังเกตนะครับจะมีคำว่าบวกอยู่นะทุกคนตัวนี้ด้านซ้ายมือนะกดคลิกบวก1ครั้งนะครับก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับเป็นการคลิกครั้งแรกนะทุกคนกดคลิกครั้งแรกนะครับหลังจากนั้นนะทุกคนให้ลากมาตรงที่คำว่าเล่นเกมนะทุกคนเล่นเกมนะครับหลังจากนั้น ก็ให้เพื่อนนะครับกดคลิกที่ ตัวเลขนะทุกคนตัวเลข1นะครับกดคลิกตรงนี้นะครับตรงนี้ให้เพื่อนๆนะครับปรับเป็นวินาทีนะครับหลังจากที่ปกติแล้วนะครับจะมีคำว่ามิลลิวินาทีนะครับแต่ให้เพื่อนๆปรับเป็นวินาทีนะครับหลังจากนั้นปรับเป็น3วินะครับบางคนนะเพื่อนๆลองปรับใช้กันดูนะทุกคนโอเคทำการกดคลิกที่บันทึกนะครับหลังจากนั้นลองใช้ดูนะทุกคนจะเป็นยังไงนะ นี่เห็นไหมกดคลิกไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนมาดูขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนที่2นะครับจะเป็นการบวกเพิ่มเหมือนเดิมแหละนะทุกคนกดคลิกที่บวกเพิ่มตรงนี้นะครับเป็นตัวที่2แบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะมาลากไว้ตรงที่คำว่า คลิกตรงนี้นะทุกคนหรือคลิกหยุดตรงการสุ่มนะตรงนี้นะครับให้เพื่อนปรับเป็น5วินะครับ5วินะปรับเป็น5วิกดคลิกตรงนี้1ที่นะครับหลังจากนั้นกดบันทึกนะครับ ลองกด บันทึกลองดูทุกคนจะได้ไหม มาลองดูนะทุกคนอ่ะทุกคนตอนนี้ก็ทำงานเรียบร้อยนะครับตัวต่อมานะทุกคนก็จะเป็นขั้นตอนที่3นะครับให้เพื่อนๆนะครับปรับเป็น บวกอีกครั้งนะทุกคนแต่ตัวนี้นะครับปรับเป็น1วินะทุกคนปรับเป็น1วินะกดที่บันทึก1ครั้งนะครับตรงนี้นะครับสังเกตนะทุกคนถ้ามือถือของเพื่อนๆช้านะครับจะมีคำว่าแลกเงินอยู่นะทุกคนนี่คำว่าตรงนี้นะแต่ถ้าเราทำการเปิดใช้งานคลิกตัวที่3นะครับ กดคลิกแบบนี้เห็นไหม การถอนเงินเข้า True Money Wallet ก็จะหายไปนะครับหลังจากนั้นตัวที่4ก็จะมานะทุกคนตัวที่4ก็จะเป็นการ เพิ่มนะครับ2วินะทุกคนย้ำเป็น2วินะกดที่บันทึกเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นลากมาตรงที่คำว่าเปิดข้อความนะทุกคนเปิดของขวัญข้อความนะทุกคนนี่เปิดของขวัญต่อนะตรงนี้นะกดคลิกตรงนี้นะมาวางตรงนี้นะหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกต่อไปนะมาดูตัวสุดท้ายนะ ตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นการคลิกเหมือนเดิมเลยนะทุกคนเป็นการคลิกเหมือนเดิมแหละนะทุกคนเป็นตัวที่5นะจะเป็นการเพิ่มจังหวะนะทุกคนหรือช่วงเวลานะมาดูกันนะทุกคนสำหรับ4ตัวก่อนนะครับว่ามันจะขัดยังไงไหมนะทุกคนหรือจะมีข้อผิดพลาดหรือเปล่านะครับก็ให้เพื่อนทำตามนี้ได้หลังจากนั้นกดคลิกที่ เปิดนะครับตรงนี้สังเกตนะครับจะมีสามเหลี่ยมอยู่นะทำการกดคลิกตรงนี้ได้เลยนะทุกคนด้านซ้ายมือด้านบนบวกนะกดคลิกตรงนี้เห็นไหมก็จะเปิดใช้งานนะครับมาดูนะทุกคนจะเปิดใช้งานอัตโนมัติไหมนะตัวนี้นะครับก็จะนับถอยหลังเป็นวิไปเรื่อยๆนะทุกคนผัดเป็นขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3แล้วก็ขั้นตอนที่4นะมาดูกันนะทุกคนจะมีข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่านะเพื่อนๆสามารถปรับแต่งเวลาได้นะ โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็เปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะ จะโดนอะไรไหมทุกคน นี่เห็นไหม ก็จะทำการกดคลิกต่อไปโอ้โหทุกคนโคตรง่ายเลยนะ เห็นไหมขั้นตอนง่ายๆแบบนี้นะทุกคนตัวที่5นะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนเพิ่มละกันนะทุกคนตัวที่5นะครับจะเป็นการเพิ่มนะทุกคนระยะเวลาหลังจากที่เราทำการกด คลิกเปิดของขวัญต่อไปนะครับ เพิ่มประมาณ5วินะทุกคนไม่ใช่5วิประมาณ2วิอ่ะเปิดเพิ่มละกันนะทุกคนเพิ่มเป็น2วินะครับทำตามนี้ได้นะตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับสังเกตนะครับตัวที่5ให้มาวางตรงนี้นะทุกคนนี่ตรงนี้นะนี่วางตรงนี้นะหลังจากนั้นนะทุกคน ก็ทำการกดคลิกเปิดอีกทีมาดูกันนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะ มาลุ้นทุกคนว่าจะได้เปล่าเนี่ย โอเคนะครับขั้นตอนที่2ก็ผ่านไปนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับก็จะเริ่มทำงานนะครับสังเกตนะครับจะมีคำว่าแลกเงินอยู่นะเห็นไหมตัวนี้นะครับก็จะทำการกดคลิกออกอัตโนมัตินะมาดูกันว่าจะกดคลิกออกไหมเห็นไหมทุกคนก็จะเริ่มเล่นใหม่นะครับกดคลิกอีกครั้งในขั้นตอนที่1นะครับแบบนี้เลยนะเห็นไหมก็จะวนซ้ำๆไปตรงนี้นะครับต้องขึ้นอยู่กับเน็ตเพื่อนๆด้วยขึ้นอยู่กับมือถือเพื่อนๆด้วยนะครับบางคนก็มือถือช้านะครับบางคนก็มือถือเร็วนะครับก็ขึ้นอยู่กับเน็ตด้วยขั้นตอนแรกนะทุกคนจะใช้3วิขั้นตอนที่2นะครับจะใช้อยู่ที่5วินะครับสำหรับของผมนะขั้นตอนที่3นะครับจะใช้อยู่ที่1วิขั้นตอนที่4จะใช้อยู่ที่2วิแล้วก็ขั้นตอนที่5จะใช้อยู่ที่2วินะครับปรับใช้กันเองนะทุกคนขั้นตอนที่2นี่จะสำคัญมากๆเลยนะครับเพื่อนๆปรับตามอัธยาศัยนะครับบางครั้งมันก็จะล็อกนะทุกคนหรือคล้ายๆว่าเราต้องรอประมาณ 4-5 วิก็จะได้20 บาทแบบนี้นะทุกคนเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ดูเองและกันนะทุกคนโอเคนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยถ้าใครมีอะไรสอบถามเมนมาใต้ล่างคลิปได้เลยส่วนแอปคลิกอัตโนมัติเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันนะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ